เออเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ เออพันหนึ่ง เออพันห้า และคูณเจ็ด ไปยัง เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม ร้านอาหารเลิศหรูนะครับผมวันนี้เรามาทุนกันไปแค่ร้อย เดียวกันเท่านั้นนะครับผมร้อยเดียวเท่านั้นเลยนะผมตัวจ่ายเยอะที่สุดเนี่ยคือสเต็กนะครับผมลองด้วยแฮมเบอร์เกอร์สลัดแล้วก็แซนด์วิชนะครับผมอ่า scatter สามตัวมีซื้อ feature นะครับผมตามนี้เลย นะครับผมขออนุญาต เริ่ม bet ที่เท่าไหร่ดีวะสามสิบก่อนแล้วกันไป เบาๆไปก่อนเบเบ้กัน เบาๆไปเบไปก่อนแล้วคุณสิบคุณสองก็ลงมา โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์หกสิบ สามสิบมาอีกแล้วมีคุณสองโอ้โหคุณคุณสองหล่นลงมาสามสามตัว เออเอาดิ เอาดิ โอ้โหแล้วมีคูณสี่ตกลงมาแล้วคูณสิบโอ้โห เต็มกราฟเลยฮะอย่างเงี้ย คูณหล่นลงมาติดติดกันเลยเว้ย ชอบอ่ะชอบชอบ นะครับผมก็รับไปเต็มๆครับผมอยู่ที่ อยู่ที่ เฮ้บเฮ้บ โอ้โหสองพันว่ะ สองพันเลยว่ะเฮ้ย เอาดิให้มันไหลกันไปอีกแล้วมีคูณห้าหล่นลงมา มีคูณห้าหล่นลงมาอุยสลัดออกสวย มาดิ มาดิคูณห้าหล่นลงมาคูณสามอีกโอ้โหโอ้โหน่าใจเยอะเหลือแต่น่าใจเยอะโอ้โหสองร้อย เอาดิโอ้โหร้อยหนึ่งโอ้สเต็กต้องหล่นลงมาแล้วปะโอ้โหแล้วคูณเท่าไหร่คูณสิบเอ็ดไปยัง โอ้โหโอ้โหแล้วตัวคูณหล่นลงมากันยังเยอะ แปดพันว่ะ แล้วตัวคูณหล่นกันมาอย่างเยอะ สลัดออกสวย เรามีคูณสองหล่นลงมาอีกสวยห้าร้อยยี่สิบสเต็กต้องออกแล้วสเต็กออกอุ้ย พันหนึ่งเรามีตัวจ่ายเยอะอีกอุ้ย อุ้ย คูณคูณเท่าไหร่อ่ะคูณเก้าโอ้โห โอ้โห เอาจัดปะ หมื่นเก้าอ่ะ เอาจัดปะ เอาจัดเอาจัด เอาจัดนี้ก็ไหลๆไปก่อนแล้วกัน ไหลๆกันไปก่อนแล้วกันเอาสิ เอาสิ เหลือคูณสิบสามเข้าไป ก็รับไปเต็มๆแล้วผมอยู่ที่ หมื่นห้าว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องว่าเธอหวานเจี๊ยบ เออเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ เออพันหนึ่ง เออพันห้า และคูณเจ็ด ไปยัง รู้เรื่องนะครับผมรู้เรื่องเลย เอาวะเท่าไหร่วะสองหมื่นสามหมื่นป่ะถึงสามหมื่นป่ะ สองหมื่นสามว่ะ มาผมขออีกทีเดียวเท่านั้นพอ เอาไม่ออกเออ ไม่ออก ไม่ออกสองทีแล้วนะ มันไม่ออกสองทีนะ เออออกแล้วอุ้ยสองพัน เอาดิพอเลยอุ้ยสองพันอีก โอ้โห โอ้โหพันหนึ่ง โอ้โห เกือบออกแล้วหน้าสลัด มาสวยจัด โอ้โห ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมและเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ รับไปเต็มๆอยู่ที่ อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งแล้วเอาไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย